สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับ อันนี้เป็นรถ REVO CAB นะครับ มาที่ร้านนี่มาใส่หุ้มเบาะ นะฮะ เบาะแคปปูพื้น ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยนะครับ ครบเซตเลยนะครับคันนี้ หุ้มเบาะเราทำแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะ ของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ สวมทับไปไม่เสียเบาะเดิมนะฮะแต่งานสวมเราเย็บงานมาตรงรุ่น นะครับ ใส่ไปแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะมองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยนะครับ เป็นหนังเทียมนะครับ หนังเทียมสวมทับของเดิม หนังของเราเนี่ยหนา1มิลนี่หนา1มิลอย่างนี้นะครับ ประกอบฟองน้ำ5มิล ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนะฮะใช้กันทนทน หนา1มิลเนี่ยหนาที่สุดในวงการแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วก็มาเบาะแคปเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ข้างในเป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเครื่องมือจากข้างหลังมาข้างหน้าได้นะครับเปิดอย่างนี้นะครับ นี่เวลาเปิดเอาเครื่องมือก็สามารถที่จะเปิดฝืนนิดนึง นี่อย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ สามารถที่จะเปิดเอาเครื่องมือได้แยกซ้ายขวาสองส่วนนะครับ ปิดทับเข้าไปอย่างเดิมนะฮะ นี่ เสร็จแล้วคันนี้พิเศษก็คือเพิ่มติดตั้งเข็มขัดนิรภัยนะครับนี่บริเวณนี้นะครับ ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยมาข้างล่างนะฮะตัวกล่องจะอยู่ข้างในโน่นนะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปล็อกนะครับ ล็อกตรงกลางนี่นะฮะกดให้ดูนะครับ สามารถที่จะล็อกตรงนี้ เขาเรียกเข็มขัดนิรภัยแบบ3จุดนะครับ3จุดก็คือ1 2 3อย่างนี้นะครับ แบบ3จุดนะครับ นี่ก็สามารถที่จะติดดึงกระชากติดอย่างนี้นะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีนี่ก็รอรับได้เลยนะครับ เราเป็นโรงงานเย็บนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะฮะอยู่ลาดพร้าว124 ซอยย่อยซอย 9 นะครับ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ ลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับ มีบริการรถทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Nissan นะฮะ Ford หรือ ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นรถแคปในตัวปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้นะฮะ ชอบสีไหนก็มาตัดสินใจมาเลือกกันได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ